ขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่วง เรื่องเล่าเขย่าขวัญ พอเรื่องที่พี่จุ๋มจะเล่าวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับผีที่มีความอาฆาต ชื่อเรื่องว่า ผีสาวทวงแค้นค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้น ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ พอรู้สึกว่ามีน้องๆหลายคนที่บ้านอยู่ที่สมุทรปราการอาจจะอยู่แถวนั้นก็ได้นะ เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเปียนะคะ เปียเป็นสาวโรงงานค่ะ ไปทำงานเช้ากลับบ้านเย็น บางวันมีโอทีก็อาจจะอยู่ถึง2 ทุ่มหรือ3 ทุ่ม แต่ส่วนมากแล้ว เปียก็ไม่ค่อยรับโอทีค่ะ พอด้วยความที่ว่าเธออยู่บ้านคนเดียว แล้วก็ไม่มีรถส่วนตัว ไปทำงานด้วยรถของบริษัทค่ะ ตอนเช้าก็จะ มีรถเนี่ยมาจอดรอรับที่หน้าหอพัก และตอนเย็นก็กลับมาส่งที่หน้าหอพักเหมือนเดิม เปียทำงานที่โรงงานแห่งนี้มาเป็นเวลา6 ปีแล้วค่ะ และเปียก็มีความตั้งใจว่าจะเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่ง เพื่อสร้างบ้านของตัวเองจะได้ให้พ่อกับแม่อยู่บ้านสบาย เปียพยายามประหยัดอดออมทุกวิถีทางค่ะ เพื่อที่จะสามารถให้เก็บเงินสร้างบ้านได้เร็วๆ ในความขยันของเปียนั้น ก็ทำให้มีหนุ่มๆในโรงงานหลายคน หมายปอง อยากจะจีบ อยากจะได้เปียมาเป็นแฟน เพราะเปียเองก็เป็นหญิงสาวที่หน้าตาดี อีกอย่างก็คือขยันแล้วก็รู้จักวางตัวค่ะ ไม่เที่ยวไม่ดื่มไม่เกเร หนุ่มๆหลายคนก็เวียนมาแจกขนมจีบกับเปียอยู่เรื่อย แต่เปียก็จะปฏิเสธไปแบบสุภาพค่ะ เธอให้เหตุผลว่าบ้านเธอนั้นยากจน มีพ่อแม่ต้องดูแล เธอไม่อยากจะดึงใครให้มาลำบากกับเธอเอง ในขณะที่เธอบอกเหตุผลไปอย่างนี้ หลายคนก็ยิ่งอยากจะได้ อยากจะให้เธอมาเป็นแฟน เพราะเห็นว่าเธอมีความคิดที่ดี แต่หนึ่งในนั้นก็มีคนหนึ่งที่ดูมีทีท่าว่า อยากจะได้เปียมาเป็นแฟนมากกว่าคนอื่น นั่นก็คือเจ้ารุด เจ้ารุดนี่ก็ทำงานในบริษัทแห่งนี้มา6 ปีพอๆกันกับเปีย เห็นเปียตั้งแต่วันแรก แล้วก็แอบมอง แอบส่องดูเปียอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเปียจะไปไหนคุยกับใคร เจ้ารุดนี่ก็จะคอยแอบมองตลอดค่ะ จนกระทั่ง ช่วงปีใหม่ ซึ่งบริษัทก็ได้จัดงานปาร์ตี้ให้กับพนักงานในบริษัทค่ะ ทุกคนก็จะมาร่วมฉลองกันในค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนั้นเจ้ารุด ก็ถือโอกาสค่ะ สารภาพรักกับเปีย บอกเปียไปว่าอยากจะคบกับเปียมาก เปียยอมคบกับรุธเถอะนะ แต่เปียก็ให้เหตุผลเดิมเหมือนที่เคยให้กับทุกคนค่ะ โดยเปียบอกว่าเราอะไม่ได้มีฐานะอะไร เราเป็นคนที่ยากลำบาก แถมยังมีพ่อแม่ต้องดูแลตั้งสองคน เธอมาอยู่กับเราเธออาจจะลำบาก เราไม่อยากจะดึงใครมาลำบากด้วย ได้ฟังอย่างนั้นแทนที่เจ้ารุธจะเข้าใจแล้วก็ยอม ถอยไปก็คือยอมแพ้ไป ไม่ค่ะ คืนนั้นเจ้ารุธเสียใจมาก ทำให้เจ้ารุธเนี่ยกินเหล้าเข้าไปเยอะมากค่ะ พอความเมามันเข้าครอบงำ เจ้ารุธก็คิดไม่ดีไม่ร้ายกับเปียค่ะ ในขณะที่งานเลี้ยงกำลังจะเลิก เปียก็ได้ไปยืนรอรถของบริษัทเพื่อที่จะไปส่งหอพัก แต่คืนนั้นหลายๆคนก็ยังไม่อยากจะกลับค่ะ พอเลิกจากงานเลี้ยงของบริษัทก็ชวนกันไปต่อที่อื่น ทำให้เปียต้องไปยืนรอรถคนเดียว แล้วมันก็เป็นช่วงจังหวะที่เจ้ารุธเห็นพอดีค่ะ เจ้ารุธรีบกระโดดขึ้นไปนั่งบนรถสองแถวของบริษัทกลับบ้านไปกับเปียค่ะ เปียก็เริ่มรู้สึกไม่ดีเพราะตอนนั้นรุธเมามาก เธอก็พยายามที่จะนั่งให้ห่าง แต่เจ้ารุธก็พยายามกระชั้นชิดเข้ามาหาเธอตลอด จนกระทั่งถึงหอพัก เปียก็ได้รีบเข้าห้องแล้วก็ปิดประตูห้องล็อกกลอนอย่างดี ในขณะที่เปียคิดว่าตัวเองจะปลอดภัย มันไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเจ้ารุดนั้นมันสามารถที่จะสะเดาะกุญแจแล้วก็แอบเข้าห้องเปียในขณะที่เปียกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำค่ะ เจ้ารุดแอบสะเดาะกุญแจแล้วก็เข้าไปรอเธออยู่ที่ใต้เตียงนอน ตอนนั้นเปียไม่รู้เลยค่ะว่าตอนนี้ภัยกำลังจะมาถึงตัวเธอแล้ว เมื่อเปียอาบน้ำเสร็จ เธอก็นั่งหวีผมอยู่ที่หน้ากระจก ในชุดที่เธอสวมแค่ผ้าขนหนูผืนเดียว เพราะเธอคิดว่าอยู่ในห้องของเธอ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น เธอจะแต่งตัวยังไงก็ได้ ในขณะที่เปียกำลังนั่งหวีผมอยู่ที่หน้ากระจกนั่นล่ะค่ะ เจ้ารุดก็แอบมาข้างหลัง แล้วก็กอดเธอจากข้างหลัง เปียพยายามจะดิ้นรนขัดขืนค่ะ แต่ด้วยแรงของผู้หญิงก็ไม่สามารถที่จะสู้แรงของเจ้ารุดได้ สุดท้ายแล้ว เจ้ารุดก็ทำไม่ดีไม่ร้าย มันข่มขืนเปียจนสำเร็จค่ะ หลังจากที่มันสำเร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็กลับไปโดยที่ไม่พูดไม่จาอะไรเลย วันรุ่งขึ้น เปียก็ไปทำงานตามปกติด้วยสภาพที่บอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจ พอเจอหน้าเจ้ารุด เจ้ารุดก็ทำเป็นหัวเราะเยาะใส่เธอ เธอทั้งอาย ทั้งเจ็บ ความคิดของเธอตอนนั้นคือรู้สึกแย่มาก พยายามจะตีตัวออกห่างไม่เข้าไปใกล้ไอ้รุดเลย แต่ไอ้รุดก็เหมือนจะติดใจเธอค่ะ มันพยายามที่จะมาเที่ยวไล่เที่ยวขื่อเปียอยู่ตลอดเวลา จนเปียนั้นเกิดอาการกลัวค่ะ เธอกลัวก็เลยขอลากลับบ้านก่อนในวันนั้นไม่ทำงานต่อ แทนที่เธอจะปลอดภัยเพราะเธอไม่ต้องเจอแต่ที่ไหนได้คะ ในขณะที่เปียกลับบ้าน ไอ้รุดมันก็แอบตามไปอีกค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ มันแอบเข้าห้องเธอ แล้วก็ผลักเธอลงที่เตียง แต่คราวนี้ เปียเธอขัดขืนสุดกำลังค่ะ เธอทั้งข่วนหน้ามันทั้งตบตีทั้งหยิกทั้งต่อยทุบมันสารพัด ทำให้มันโกรธมากค่ะ ไอ้รุดก็เลยเผลอมือบีบคอเปีย จนกระทั่งเปียสิ้นใจคามือเลยค่ะ หลังจากนั้นมันก็หนีทันทีเลยค่ะ เมื่อรู้ว่าตัวเองได้ทำให้คนเขาเสียชีวิต แล้วด้วยความที่ไอ้รุดเนี่ยมันมีคนรู้จักเยอะค่ะ มันก็ไปขอหลบอยู่กับเขา มันก็ไปขอหลบเพื่อไม่ให้ตำรวจตามตัวมันเจอค่ะ เวลาผ่านไป3 เดือนค่ะ ตำรวจก็ยังไม่สามารถที่จะจับตัวเจ้ารุดได้ แต่สิ่งที่เจ้ารุดทำไว้ กรรมที่มันได้ก่อไว้ได้เริ่มตามมันทันค่ะ ในขณะที่วันหนึ่งมันเก็บตัวอยู่ในสวนปาล์มของเพื่อนที่มันรู้จัก และก็รอให้เพื่อนเอาข้าวมาส่งเอาน้ำมาส่ง มันก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังปังปังปังด้วยความที่มันคิดว่าเป็นเพื่อนค่ะ มันก็รีบเปิดประตูออกไปเพราะมันหิวมาก แต่ทันทีที่เปิดประตูออกไป ร่างที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้น มันคือร่างของเปียค่ะ เธอมาในสภาพที่ไม่สวมใส่อะไรเลยค่ะ มาในสภาพที่เปลือยเปล่าไม่มีเสื้อผ้า เจ้ารุดเห็นทีแรกนั้นมันก็ตกใจค่ะ เพราะมันคิดว่า มันได้ฆ่าเปียไปกับมือแล้ว แล้วทำไมเปียยังมายืนอยู่ตรงนี้ แล้วเปียก็ได้พูดขึ้นว่า พี่รุด พี่รุดไม่คิดถึงเปียเหรอจ๊ะ เปียคิดถึงพี่รุดมากนะ ขอเปียเข้าไปหน่อยได้ไหม เปียหนาว เจ้ารุดเมื่อเห็นดังนั้นค่ะ มันก็ลืมไปเลยค่ะ ว่ามันได้ฆ่าเปียตายไปกับมือ มันกลับคิดว่าเปียไม่ได้ตายค่ะ แล้วมันก็รีบเปิดประตูให้เปียเข้าไปในห้อง ทันทีที่เปียเข้าไปในห้องแล้วไปนั่งอยู่บนเตียงของมัน มันก็คิดจะลวนลามเปียอีกครั้งหนึ่ง แต่แปลกค่ะคราวนี้เปียไม่ได้ขัดขืนเลย มันอยากจะลวนลามยังไงเปียก็ปล่อยมันตามสบายค่ะ มันก็ยิ่งได้ใจ ในขณะที่มันกำลังจะข่มขืนเปียอีกรอบนั้น มันก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาค่ะ มันเริ่มสงสัยว่ามีหนูตายในห้องหรือเปล่า พยายามจะมองหาแต่ก็ไม่เจอ จนแล้วที่สุดมันเงยหน้าขึ้นค่ะ ร่างของเปียที่เคยสวยงามอยู่ตรงหน้ามัน ตอนนี้ได้กลายเป็นผี ที่มีหน้าตาเละ น้ำเหลืองและเลือดนั้นไหลย้อยออกมาทั้งจากปากจากจมูกจากลูกตา แล้วเสียงที่เคยหวานของเปียก็เปลี่ยนไปกลายเป็นเสียงที่แผดหัวเราะเสียงดัง <laughs> ด้วยความสะใจค่ะ คราวนี้เจ้ารุดมันจะวิ่งหนีก็วิ่งไม่ได้ค่ะ เพราะเปียนั้นได้กอดรัดมันเอาไว้ แล้วก็ค่อยๆกอดแน่นขึ้น แน่นขึ้น จนเจ้ารุดหายใจไม่ออก มันได้แต่พูดคำว่ากูขอโทษ กูขอโทษอีเปีย กูขอโทษ กูจะไม่ทำอีกแล้ว กูจะไม่ทำอีกแล้ว กูจะทำบุญให้มึง แต่แทนที่ผีสาวจะใจอ่อนกับคำว่าทำบุญ ไม่เลยค่ะ เปียค่อยๆกอดเจ้ารุดแน่นขึ้น แน่นขึ้น แล้วในที่สุด เจ้ารุดก็ขาดอากาศหายใจ ตายในสภาพเดียวกับเปียเลยค่ะ กว่าที่เพื่อนของรุดจะรู้ตัวว่ารุดได้เสียชีวิตไปแล้วนั้น ก็ตกไปถึงตอนเย็นของวันนั้นค่ะ ที่เพื่อนเอาข้าวมาส่ง แล้วก็เห็นรุดนอนตายในสภาพโป๊เลยค่ะ เปลือยทั้งตัว แล้วก็ขาดอากาศหายใจ หน้าเขียวตาเหลือกลิ้นจุกปาก เห็นดังนั้นเขาก็ตกใจมากค่ะ คิดว่าเจ้ารุดมันโดนฆาตกรรม แต่จะไปแจ้งความก็ไม่ได้ เพราะว่าเจ้ารุดเองมันก็หนีคดีอยู่ สุดท้ายแล้วร่างของเจ้ารุดก็โดนเผาเหมือนหมาตัวหนึ่งค่ะ ไม่มีการทำพิธีอะไรทั้งสิ้น เผานั่งยางในสวนปาล์มทิ้งในคืนวันนั้นเลย และนี่ก็คือกรรมที่มันจะต้องชดใช้ค่ะ ตายในสภาพเดียวกับที่มันเคยทำกับเปีย แถมไม่มีคนมาร่วมงานศพ ไม่ได้มีการทำบุญอะไรให้ทั้งสิ้น แล้วป่านนี้วิญญาณของมันก็คงจะกลายเป็นวิญญาณบาปที่คอยเล่ร่อนขอส่วนบุญจากคนอื่น ส่วนเปียนั้นคิดว่าหลังจากที่เธอได้แก้แค้น วิญญาณของเธอก็คงจะสงบ ส่วนจะได้ไปเกิดต่อหรือไม่ยังไงนั้น อันนี้พี่จุ๋มก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ